นะครับ เดี๋ยวดูรอบๆตัวสินค้าก่อนนะครับ รอบๆตัวสินค้าก็ไม่มีชำรุดเสียหายนะครับ อันนี้ก็จะเป็นสเปคตัวเครื่องเขานะครับ รอบๆตัวสินค้าก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วน อันนี้จะเป็น ขาทั้งหมดสี่ขานะครับ ยังไม่ได้ประกอบนะครับ แล้วก็จะมีอุปกรณ์ต่างๆที่มากับตัวเครื่องนะครับ อันนี้เป็น ที่วัดอุณหภูมิ นี่ก็น็อตใส่กับขานะครับ นี่ก็จะเป็นที่ห้อยมีสองอันนะครับ นี่เป็นมือจับเปิดประตูนะครับ แล้วก็ อื่นๆนะครับ อันนี้ถ้าใส่ขาแล้วเราจะเอาตัวแก๊สเนี่ยใส่เข้าช่องนี้นะครับ แล้วก็มีชั้นหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หกนะครับ ส่วนตัวตะแกรงนี่จะ หนึ่งอัน อันนี้จะมีสองอันนะฮะ สามอัน สี่อัน ห้าอันนะครับ จะมาลองระบบแก๊สนะครับ ก็ ระบบแก๊สก็ทำงานได้ปกตินะครับ นี่ลองต่อกับแก๊ส ปิกนิกของบริษัทเพื่อเทสนะครับ ก็สินค้าใช้งานได้ปกตินะครับ พร้อมจะส่งครับ